กระดาษทิชชู่เช็ดหน้ายกลัง 20 ห่อ 150 ส่งฟรีมีปลายทาง จากปกติ 1 ลังราคาจะอยู่ที่ 599 แต่ถ้าคุณพี่กดสั่งในไลฟ์ของกี้ตอนนี้นะคะ ลดเหลือแค่ 150 บาท 150 บาท ส่งฟรีมีปลายทางนะคะ ทุกคนจ๋า กดได้กดเก็บได้เก็บเลยนะ ตัวนี้เป็นงานห่อใหญ่แผ่นใหญ่นะคะ เป็นสินค้าไทยผลิตและส่งตรงจากโรงงาน 1 ห่อ 460 แผ่น 1 แผ่นหนาถึง 5 ชั้นหนานุ่มไร้ฝุ่นไม่เป็นขุย เช็ดหน้าเช็ดมือเช็ดปากได้เลย ถ้าไปซื้อข้างนอกตามร้านค้าทั่วไปเขาขายกันห่อละ 20-30 เลยนะคะ ทุกคนจ๋า ปกติเขาจะขายกันอยู่ห่อละ 20-30 เลยนะคะ แต่ถ้าลูกค้ากดสั่งในตะกร้าที่กี้ปักหมุดไว้ตอนนี้ กดสั่งในไลฟ์ลดเหลือแค่ห่อละ 7 บาททุกคน ใครที่ใช้ทิชชู่เยอะๆเปลืองๆแนะนำกดตัวนี้ไปเลยค่ะ ใครที่ใช้ทิชชู่เยอะๆเปลืองๆนะคะ แนะนำกดงานตัวนี้ไปได้ไปแล้วรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เป็นงานเกรดเช็ดหน้าเกรดพรีเมียม หนานุ่มไร้ฝุ่นไม่เป็นขุย GBT 20808 เช็ดหน้าได้สัมผัสผิวได้โดยตรงนะคะ 1 แผ่นหนาถึง 5 ชั้นขนาดจะอยู่ที่ 160 คูณ 175 mm หนานุ่มไร้ฝุ่นไม่เป็นขุยค่ะ 1 ลังเก็บไว้ใช้ได้นานเป็นปีๆเลยนะคะ ใครที่ใช้ทิชชู่เยอะๆเปลืองๆกดโปรยกลังไปคุ้มกว่า ใครใช้ทิชชู่เยอะๆเปลืองๆกดโปรยกลังไปคุ้มกว่านะคะ งานตัวนี้เช็ดหน้าเช็ดมือเช็ดปากได้ไม่เป็นขุยติดหน้าติดผิวนะคะ ไร้ฝุ่นไม่เป็นขุยทุกคน กดได้กดเก็บได้เก็บเลยจ้า ถ้ายังเห็นราคาขึ้นที่ 150 ให้รีบกดรีบจิ้มได้เลยนะคะ คูปองส่วนลดเหลือไม่เยอะแล้วนะทุกคนจ๋า คูปองส่วนลดมีจำนวนจำกัดเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ กดได้กดเก็บได้เก็บเลยค่ะที่รัก ใครยังลังเลใจอยู่รีบตัดสินใจรีบกดรีบจิ้มเลยนะคะ งานตัวนี้นะคะ ใช้ดีแม่ใช้ดีเกินราคาค่ะ คุณภาพดีเกินราคาแน่นอน บอกเลยว่าสินค้าตรงปกไม่จกตานะคะ ใครสั่งแล้วได้ราคาเท่าไหร่กันบ้าง คอมเมนต์เข้ามาบอกกี้หน่อยค่ะ ใครสั่งแล้วได้ราคา 150 ไหมแม่จ๋าที่รักจ๋าได้ในราคาโปรไหมคอมเมนต์เข้ามาบอกกี้หน่อยนะคะ ยืนยันสิทธิ์ยืนยันออเดอร์กันเข้ามาหน่อยค่ะทุกคนจ๋า น้องเป็นงานเช็ดหน้าเกรดพรีเมียมนะ เป็นกระดาษทิชชู่เช็ดหน้าเกรดพรีเมียมผลิตและส่งตรงจากโรงงานมีของพร้อมส่งจากไทย สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้รอของ 2-3 วัน สินค้าจะส่งถึงหน้าบ้านคุณลูกค้าทุกออเดอร์แน่นอนนะคะ ใช้ดีเช็ดดีมากแม่ 1 แผ่นเขาหนาถึง 5 ชั้นนะ แล้ว 1 ห่อให้ปริมาณไปถึง 460 แผ่น 460 แผ่นคือใช้ได้ยาวๆ นานๆ เลย แล้วโปรยกลังได้ไปทั้งหมดนี้เลยนะคะ ที่หมุนๆ อยู่ตรงนี้นี่คือทั้งหมด 20 ห่อนะ 1 ลัง 20 ห่อได้ไปทั้งหมดนี้เลยในราคา 150 เท่านั้น รีบกดรีบเก็บไปได้เลยนะคะ ถ้ากี้ลงไลฟ์ไปแล้วหรือคูปองหมดไม่ได้ราคานี้นะคะ ทุกคนจ๋า ถ้ากี้ลงไลฟ์ไปแล้วคูปองหมดไม่ได้ราคานี้นะคะ เป็นงานห่อใหญ่แผ่นใหญ่ค่ะ สินค้าผลิตและส่งตรงจากโรงงานมีของพร้อมส่งจากไทยค่ะ ทุกคนจ๋า สั่งวันนี้ตัดรอบส่งให้วันนี้เลย ทันส่งวันนี้เลยนะคะ ถ้าสั่งตอนนี้ตัดรอบส่งให้วันนี้ รอของ 2-3 วันเท่านั้น สินค้าจะส่งถึงหน้าบ้านคุณลูกค้าทุกออเดอร์แน่นอน เป็นงานห่อใหญ่ๆ แน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ ห่อไม่บวบๆนะทุกคน เป็นงานห่อใหญ่ๆ หนาๆ นุ่มๆ แน่น ๆ แบบนี้เลย 20 ห่อ 20 แพ็คในราคา 150 ค่ะ กดได้กดเก็บได้เก็บเลยนะคะ ที่รักจ๋าใครใช้ทิชชู่เยอะๆ เปลืองๆ กดโปรยกลังไปคุ้มกว่าแน่นอน กดซื้อยกลังไปคุ้มกว่าแน่นอนค่ะ งานตัวนี้เป็นงานเกรดพรีเมียมเลยนะ GBT 20808 เช็ดหน้าได้สัมผัสผิวได้โดยตรง ใครที่เป็นผู้ประกอบการร้านค้าร้านขายร้านอาหารนะคะ กดตัวนี้ไปได้เลยทุกคนจ๋าเอาไปใช้เองก็ดีมากเอาไปขายต่อคือกำไรแน่น ๆ เลยห่อละ 7 บาททุกคน งานตัวนี้นะคะ เราส่งให้ห่อละ 7 บาทเท่านั้นเป็นราคาส่งตรงจากโรงงานนะ ตามร้านค้าร้านขายเขาขายกันห่อละ 20 30 ก็คืองานตัวนี้เลยนะคะ ใครจะกดกดไปได้เก็บไปได้เลยนะ ขอบคุณสำหรับ1ออเดอร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกคำสั่งซื้อค่ะ ใครสั่งแล้วยืนยันสิทธิ์ยืนยันออเดอร์นะคะ คอมเมนต์เข้ามาบอกกี้หน่อย ว่าลูกค้าได้ในราคาโปรไหม ได้150กันไหมทุกคนจ๋า งานตัวนี้หนานุ่มไร้ฝุ่นไม่เป็นขุยนะคะ เป็นสินค้าไทยมีของพร้อมส่งส่งตรงจากโรงงานเลยแม่ กดได้กดเก็บได้เก็บเลยนะคะ ที่รักจ๋ากดได้กดเก็บได้เก็บเลยนะคะ ใครสั่งแล้วยืนยันสิทธิ์ยืนยันออเดอร์ช่วยคอมเมนต์เข้ามาบอกกี้หน่อยนะ ว่าได้ราคา 150ไหม ในไลฟ์ของกี้ตอนนี้มีคูปองส่งฟรีให้นะคะ กดสั่งในไลฟ์ตอนนี้ฟรีค่าจัดส่งแม่ แม่ไม่ต้องเสียค่าส่งแม้แต่บาทเดียวนะคะ กดไปได้เก็บไปได้เลยจ้ะที่รัก กระดาษทิชชู่เช็ดหน้าเกรดพรีเมียมนะคะ ยกลัง 20 ห่อ 150 บาท ส่งฟรีมีปลายทาง 1 ห่อ 460 แผ่นหนานุ่ม 5 ชั้น ขนาดอยู่ที่ 160คูณ175 mm ขอบคุณสำหรับการกดติดตามค่ะ หนานุ่มไร้ฝุ่นไม่เป็นขุยนะ ตัวนี้เช็ดหน้าเช็ดมือเช็ดปากได้ 20 ห่อ 20 แพ็คคือทั้งหมดนี้เลย คือทั้งหมดนี้เลยนะคะ ที่หมุนๆอยู่ตรงนี้นะทุกคนจ๋า จากปกติราคาจะอยู่ที่ 599 จากลังละ 599 นะ ตอนนี้จัดโปรให้ลดเหลือแค่ 150 เท่านั้น กดได้กดเก็บได้เก็บเลยค่ะ ใครใช้ทิชชู่เยอะๆเปลืองๆกดยกลังไปคุ้มกว่านะ ตัวนี้เก็บไว้ใช้ได้นานเลยทุกคน อายุการเก็บรักษาของเขาคือ 3 ปีเลยนะคะ เก็บไว้ใช้กันได้ยาวๆนานๆเลยค่ะ สั่งแล้วค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับ1ออเดอร์นะ ยืนยันสิทธิ์ยืนยันออเดอร์นะคะ ใครสั่งแล้วช่วยเมนเข้ามาบอกกี้หน่อยว่าได้ราคา 150ไหม ได้ในราคาโปรไหมทุกคนจ๋า คูปองเหลือไม่เยอะแล้วนะ กดให้ทันเก็บให้ทันค่ะ ตัวนี้กดเข้าไปดูรีวิวก่อนทำการสั่งซื้อได้นะคะ ใครยังลังเลใจยังไม่มั่นใจ กดไปดูรีวิวก่อนได้นะคะที่รักจ๋า งานใช้ดีมาก งานใช้ดีมาก งานของแพนด้าเอลนะ แผ่นหนาๆนุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ ไร้ฝุ่นไม่เป็นขุยค่ะ เช็ดหน้าเช็ดมือเช็ดปากได้ เป็นงานแผ่นใหญ่นะคะ 20 ห่อ 20 แพ็ค 150 เท่านั้น ส่งฟรีมีปลายทางด้วยนะทุกคนนะ กดไปได้เก็บไปได้เลยค่ะ แผ่นหนาๆนุ่มๆแบบนี้เลยจ้า ใครสั่งแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย ขอให้ลูกค้าทุกท่านเฮงๆปังๆกันทุกคนเลย ขอบคุณสำหรับทุกออเดอร์นะคะ ทุกคนจ๋า กดได้กดเก็บได้เก็บนะ ลูกค้าใหม่ยังไม่มีคูปองส่งฟรีกดติดตาม เพื่อรับคูปองส่งฟรีก่อนทำการสั่งซื้อได้เลย ตัวนี้เป็นงานเกรดเช็ดหน้าเกรดพรีเมียมนะคะ ทุกคนจ๋า GBT 20808 เช็ดหน้าได้สัมผัสผิวได้โดยตรง 20 ห่อ 20 แพ็คจ่ายแค่ 150 ฟรีค่าจัดส่ง เฉพาะในไลฟ์เท่านั้นนะ ใครจะกดกดได้เลยเก็บได้เลยค่ะ ราคานี้ได้เฉพาะในไลฟ์เท่านั้นนะคะ หนานุ่มมากทุกคนจ๋าให้ดูเนื้อใกล้ๆนะคะ เป็นเนื้อเนียนๆผิวเนียนๆแบบนี้เลยนะ ทุกคนจ๋าได้ไปแล้วรับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ ใช้ดีเช็ดดีมากแม่ กดได้กดเก็บได้เก็บนะ รับรองว่าใช้ดีติดใจกลับมาซื้อซ้ำแน่นอนงานตัวนี้นะคะ งานของ Panda L นะคะ ทุกคนจ๋าที่รักจ๋ากดได้กดเก็บได้เก็บนะ โปรยกลัง 20 ห่อจาก 599 วันนี้จัดโปรให้ลดเหลือแค่ 150 เท่านั้นนะคะ จากลังละ 599 วันนี้จัดให้เฉพาะในไลฟ์นะเหลือ 150 แม่ ใครเข้ามาแล้วถ้าเห็นราคาขึ้นที่ 150 ให้รีบกดรีบจิ้มเลยนะคะ รีบกดรีบจิ้มไปเลยนะคะ สินค้าตรงปกแน่นอนคาดหวังได้ไม่ผิดหวังค่ะ สินค้าตรงปกนะคาดหวังได้ไม่ผิดหวังตะกร้า1หรือตะกร้า2กดไปได้ กดตะกร้า1หรือตะกร้า2นะคะ กดไปได้เลยที่รักจ๋าได้ 20 ห่อเหมือนกันนะคะ ยกลัง 20 ห่อเหมือนกันขอบพระคุณสำหรับ1ออเดอร์ค่ะ ขอให้ลูกค้าทุกท่านที่กดสั่งในนี้นะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆกันทุกคนเลยทุกคนจ๋าขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะแม่จ๋าที่รักจ๋างานตัวนี้ได้ไปแล้วรับรองว่าไม่ผิดหวัง เวลาโดนน้ำเนี่ยเขาจะไม่เปื่อยยุ่ยเป็นขุยติดหน้าติดผิวเรานะคะ อันนี้เช็ดหน้าเช็ดเหงื่อเช็ดอะไรได้ ใครที่แบบล้างหน้าเนาะเวลาร้อนๆอากาศร้อนๆล้างหน้า เอาตัวนี้คือเช็ดได้เลยนะ มันจะไม่เป็นขุยติดหน้าติดผิวเรานะคะ ซับน้ำได้ดีมากทุกคน งานของเขาคือซับน้ำได้ดีมากนะคะหนึ่งแผ่นเนี่ยเช็ดได้ทั่วเลยหนึ่งแผ่นเนี่ยเช็ดได้ทั่วทั่วหน้าเลยนะ ไม่เปื่อยยุ่ยเป็นขุยติดหน้าติดผิวแน่นอนกี้รับประกันนะคะ ไม่เปื่อยยุ่ยเป็นขุยติดหน้าติดผิวแน่นอนนะ เป็นงานเกรดพรีเมียมเลย ไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมหรือแอลกอฮอล์ผิวบอบบางแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ ทุกคนจ๋างานเช็ดหน้าเช็ดผิวโดยเฉพาะผลิตจากเยื่อไม้เยื่อกระดาษบริสุทธิ์นะคะ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวแพ้เลย เด็กใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ได้ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณสำหรับทุกออเดอร์เลย หนึ่งห่อเราให้ปริมาณไปที่ 460 แผ่นเลยนะทุกคนนะ อันนี้นะคะเพิ่มปริมาณให้เนาะ รุ่นเก่าจะประมาณนี้ รุ่นเก่าจะห่อเล็กกว่านะ ปริมาณน้อยกว่านะคะ แต่ว่างานของเราเป็นงานรุ่นใหม่นะทุกคน เดี๋ยวเทียบให้ดูนะคะ งานของเราเป็นงานรุ่นใหม่นะคะ ทุกคนจ๋า เนี่ยจะให้ห่อใหญ่เพิ่มปริมาณมากขึ้น แผ่นใหญ่ขึ้นห่อใหญ่ขึ้นนะคะ ใครสั่งแล้วนะคะ ช่วยยืนยันสิทธิ์ยืนยันออเดอร์คอมเมนต์เข้ามาบอกกี้หน่อยนะ ได้150ไหมตะกร้าที่แม่ค้าปักหมุดไว้ตอนนี้นะคะ ใครสั่งแล้วนะคะ ช่วยยืนยันกันเข้ามาหน่อยนะ ว่าได้ราคา 150ไหมขอบพระคุณสำหรับทุกออเดอร์ค่ะ